จบเนชั่นลีก 2 สนาม วอลเลย์บอลสาวไทยอยู่ตรงไหนในระดับโลกและเอเชีย ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่จบภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ที่เมืองบราซิเลีย ประเทศบราซิล ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ต้องบอกว่าผลงานไม่สู้ดีนัก แพ้รวดทั้ง 4 เกม ด้วยผลงานที่ย่ำแย่แพ้ทั้งหมดทำให้อันดับโลกของลูกยางสาวไทย ในการจัดอันดับโลกของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB หล่นมาอยู่ที่ 15 ของโลก ด้วยการมี 193.42 คะแนน หลังจากสนามแรกรั้งอันดับ 14 เนื่องจากความพ่ายแพ้ทั้ง 4 เกม ที่มีให้กับเยอรมนี 1-3 เซต แพ้สหรัฐ 0-3 เซต แพ้เซอร์เบีย 2-3 เซต และแพ้โครเอเชีย 0-3 เซต ทำให้โดนหักแต้มไป 23.18 คะแนน โดยเฉพาะในเกมสุดท้าย ที่แพ้ให้กับนักตบสาวตราหมากรุก ทีมอันดับโลกต่ำกว่า ทำให้โดนลบคะแนนไปมากถึง 14.01 แต้มเลยทีเดียว ส่วนในระดับทวีป ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังคงรั้งอันดับ 3 ของเอเชีย เป็นรองจีนเบอร์ 1 ที่มี 344.52 คะแนน และญี่ปุ่นอันดับ 2 ของเอเชีย ที่มี 314.92 คะแนน รวมทั้งยังคงทิ้งห่างเกาหลีใต้อันดับที่ 4 มี 117.87 คะแนน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ